Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนครับ อัปเดตซีรีส์ใหม่ทางช่อง True Film Asia สัปดาห์นี้ เตรียมตัวพบกับเรื่องราวของหนังต้องคำสาปที่ว่ากันว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยถ่ายติดผี ซึ่งเป็นหนังที่ทำโดยทีมงานนักศึกษานำทีมโดยผู้กำกับแจฮยอน ที่ถ่ายทำเอาไว้เมื่อ สิบ ปีก่อน แต่ขณะถ่ายทำทีมงานและนักแสดงชุดนั้นกลับหายสาบสูญทิ้งเอาไว้แต่ footage ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับ ต่อมาหลังจากนั้นมียองที่รับบทโดยซอเยจี ผู้กำกับหนังหน้าใหม่ ซึ่งได้เตรียมตัวในการสร้างภาพยนตร์สยองขวัญมาตลอด แปด ปีที่ผ่านมา วันหนึ่ง เธอได้ยินเกี่ยวกับหนังที่ถูกแบน จึงอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ เธอเริ่มค้นหาข้อมูลจนได้พบกับแจฮยอน ที่รับบทโดยจินซอนกิว ซึ่งเป็นผู้กำกับหนังเรื่องนั้น แจฮยอนเตือนมียองให้ลืมเกี่ยวกับเรื่องหนังของเขาซะ แต่เธอเนี่ยไม่สนใจคำเตือนทำให้เธอได้พบกับเรื่องราวที่ชวนสงสัยและน่าสยดสยอง แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป สามารถรับชมกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทางช่อง True Film Asia นะครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Movie Shake.